มาเก็บเม็ดมะม่วงหิมพานต์กันเพื่อนๆ นี่ จะเอาไปคั่วเอาไปคั่ว เยอะมากเลยหล่นเต็มต้นเลย เก็บบิดเอาแต่เมล็ดนะคะเอาแต่เมล็ด จะเอาไปตากแดดก่อนเนาะเพื่อนๆ จริงๆเอาไปคั่วเลยอย่างเงี้ยยางก็จะออกมันแกะยาก ต้องเอาไปตากแดดก่อนเนาะแล้วค่อยแกะ เก็บเอาเมล็ดมันเก็บเอาแต่เมล็ด ประโยชน์เยอะค่ะ มะม่วงหิมพานต์เนาะ ไขมันเชิง ซ้อนเชิงเดี่ยวเยอะ ประโยชน์ค่อนข้างสูง ทั้งเนื้อทั้งเปลือกประโยชน์นี่ใช้ได้หมดทุกอย่างเลยนะคะเพื่อนๆ มีแคลเซียมฟอสฟอรัสวิตามินอ ีวิตามินซีเนาะ มีลูทีนด้วย มีซีแซนทีนเนาะช่วยในเรื่องสายตาเนาะเพื่อนๆ ช่วยบำรุงสายตาค่ะ เยอะมากเลย ร่วงเต็มไปหมด เสียดายแต่ทิ้งก็เสียดายเนาะเพื่อนๆเนาะเพราะว่าประโยชน์เยอะ ไขมันอิ่มตัว แต่เป็นไขมันชั้นดีนะคะ เป็นไขมันชั้นดี โพแทสเซียมก็สูง มีเหล็กมีสังกะสีเนาะ มีประโยชน์ต่อร่างกายเนาะเพื่อนๆมะม่วงหิมพานต์ เวลาเอาไปคั่วไปอะไรเนี่ยค่อนข้างจะยากหน่อย ถึงได้มีราคาแพงเนาะเพื่อนๆมะม่วงหิมพานต์ราคาแพงนะคะ คุณก็กินได้เนาะ เก็บไป เก็บไปเรื่อยๆเนาะ เยอะทีเดียวค่ะ เยอะมาก ร่วงเต็มต้นเลย ไม่ได้มาหล่น หล่นเต็มต้นเลย เราจะเอาไปคั่วกินเนาะ มีสารต้านอนุมูลอิสระด้วยนะเพื่อนๆ แล้วก็เนื้อเขาเนี่ย พวกเนี้ยเนื้อเนี่ยวิตามินซีสูง ช่วยในเรื่องผิวพรรณเนาะบำรุงผิวพรรณเนาะ อืม เยอะมากเยอะมาก มาช่วยเก็บหน่อยเยอะเยอะ อืม โอ้เยอะ ตรงนี้ก็เยอะ ตรงนี้เยอะจัง หล่นเต็มพื้นเลย นี่ หล่นเต็มพื้นเลยเพื่อนๆ ดูสิ เต็มเลย อืม ไปโยนไม่ถูกถัง หล่นหล่นหล่นเต็ม นี่นี่เก็บไปก่อนนะคะ เก็บทีละเยอะๆเลย แต่ว่าพูดถึงก็ กินเยอะไม่ได้นะคะ เพราะว่า คอเลสเตอรอลสูง ก็กินพอประมาณนี่แหละค่ะ ถ้ากินพืชผักให้เป็นสมุนไพรก็ กินตามความเหมาะสม แล้วก็ศึกษาก่อนกินด้วยค่ะ อันนี้ก็จะเป็น สมุนไพรอีกชนิดหนึ่งของบ้านเราเนาะ กินในปริมาณที่เหมาะสมนะเพื่อนๆ คอเลสเตอรอลสูง แต่ว่าไขมันดีเยอะ ประโยชน์เยอะ ก็พามารู้จักประโยชน์เขา เนาะเพื่อนๆ เพื่อนๆบางคนไม่รู้นะว่ามีประโยชน์อะไรมั่ง แต่ว่าเรารู้ค่ะ คนปลูกพืชก็ต้องรู้ประโยชน์ของพืชเนาะ เดี๋ยวจะเก็บหน่วยสุกๆไปให้ลูกไปฝากลูกสาวด้วย นะคะ เก็บลูกสุกไปฝากลูกสาวหน่อย นี่ ลูกสุกๆช่ำๆ สุกๆช่ำๆ เดี๋ยวจะเก็บไปฝากลูกสาวด้วยค่ะ โอเคเนาะเพื่อนๆ คลิปนี้แค่นี้แหละค่ะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะคะ ชอบกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย